สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นะบ่ได้มากินโชว์เนาะค่ะพี่น้องจ้าพอดีมีเพื่อนๆเนาะค่ะพี่ๆเพิ่นถามเข้ามาหลังบ้านจ้ะถามเข้ามาใน Facebook เนาะค่ะว่าอ่าน้องนัทวันคริสต์มาสปีใหม่นัทได้ของขวัญอีหยังเนี่ยเนาะค่ะเพราะว่าอ่านัทเคยทำคลิปได้ของขวัญเนาะค่ะเปิดของขวัญแต่ว่าปีนี้นัทได้อีหยังแน่อยากเอ่อเบิ่งเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเพิ่นแบบว่า มีไอเดียในการ ซื้อของนะคะพี่น้องจ้าเพิ่นก็เลยถามนัทมาว่านัทได้อีหยังแหน่เว้าให้ฟังแหน่อยากเอ่อเห็นคลิปนัททำคลิปเปิดของขวัญเนาะค่ะ แต่ว่านัทบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าช่วงนั้นนัทแบบว่ายุ่งๆเนาะค่ะพี่น้องจ้าเฮ็ดงานก็หลายค่ะนัทก็บ่ได้แบบมานั่งเฮ็ดคลิปแบบเปิดของขวัญเนาะค่ะเพราะว่า แรกๆนะคะแฟนนัทเพิ่นบอกว่าอ่า นัทจะกลับเมืองไทยเนาะค่ะจะกลับบ้านแฟนก็เลยว่า ปีนี้ฉันจะบ่ให้ของขวัญอีหยังนะฉันจะให้เป็นเงินแล้วกัน อ่าแฟนก็เลยว่า เธอก็บ่ต้องมาว่าคาดหวังอีหยังมากมายเด้อเพราะว่าฉันจะบ่ให้ของขวัญเธอเลยหยังประมาณนี้เนาะค่ะมาที่นี่พอแต่อ่า ใกล้มื้อเนาะค่ะพอแต่แบบว่าอ่าประมาณสามอาทิตย์ประมาณนี้กว่าจะถึงวันคริสต์มาส แฟนก็เริ่มมีของขวัญมาแบบเพิ่นห่อหยังเรียบร้อยเพิ่นมาวางไว้เพิ่นก็เลยบอกนัทว่านี่ของลูกเด้อประมาณนี้เนาะค่ะบ่บอกว่าเป็นของนัทเนาะค่ะแต่เพิ่นก็ซื้อให้นัทนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้าแต่เพิ่นบอกว่าเป็นของลูก มาที่นี่อ่า หลังจากหันมันก็ทยอยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆของขวัญนะคะพี่น้องจ้านัทก็เลยว่าเอ๊ะ ว่าบ่ซื้อให้นัทมันคือมีของขวัญทยอยมาทยอยมามันนัทก็เลยถามว่าอันนี้ของผู้ใดเนี่ยแฟนก็เลยว่าของลูกกับของเธอว่าซั่นเอ้าอ่าใส่เธอบอกว่าเธอจะมาของขวัญฉันปีนี้เธอให้แต่เงินเธอก็จังซื้อของขวัญ แฟนว่าฉันทำบ่ได้ <laughs> แฟนว่า ทำบ่ได้เพราะว่าคริสต์มาสมันก็ต้องมีของขวัญให้กันแม่นบ่จ้ะให้เงินก็ซ้ำแต่ว่ามันก็ต้องมีของขวัญนะคะแฟนก็เลยให้ของขวัญ มาที่นี่นักก็ค่ายากนักก็บ่ได้มาเปิดมาหยังวันคริสต์มาสก็บ่ได้จัดหยังยิ่งใหญ่แบบเรียบง่ายค่ะก็กินมีแฮมมีเอ่อไก่งวงนะคะกินแบบครอบครัวเล็กๆน้อยๆสามคนพ่อแม่ลูกจ้ะพี่น้องจ้านั่นล่ะค่ะแบบธรรมดาอีหลีบ่ได้แบบเลิศหรูอีหยังค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะพี่น้องจ้า อ่าก็เท่าที่เห็นนะคะนัทอ่าโชว์ในจอเนาะค่ะพี่น้องจ้าว่าเอ่อนัท เฮ็ดอีหยังกินแหน่เนาะค่ะก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายเนาะค่ะก็กินแบบเรียบง่ายอีหลีจ้ะ แล้วก็ ของขวัญทั้งเบิดนัทก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วแต่นัทบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะพอดีมีพี่เพิ่นถามมาเนาะค่ะว่านัทเคยเปิดซุปีเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นนัทเปิดของขวัญเนาะค่ะนัทก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่ๆที่ติดตามชีวิตของนัทเนาะค่ะพี่น้องจ้า ก็อ่ามื้อนี้นัทสิให้เบิ่งเนาะค่ะว่า นัดได้ของขวัญอีหยังแน่ก็อันดับแรกเลยคือแฟนเพิ่นให้เงินนัดก้อนหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งเอ่อเพิ่นบอกให้นัดแบบว่าเก็บไว้เนาะค่ะพี่น้องเก็บไว้มาให้พ่อแม่เนาะค่ะ ซึ่งก้อนนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับนัดเนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ถามว่าหลายบ่ มันก็เท่าที่เพิ่นให้นัดมาเรื่อยๆนี่มันก็หลายเด้อจ้ะเดี๋ยวนัดสิเฮ็ดคลิปออกมาเองเพราะว่ามี Fc ถามเข้ามาเนาะค่ะ เกี่ยวกับการจุดธูปสามสิบหก ดอกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนัดจะมาตอบคำถาม Fc เนาะค่ะใจเย็นๆเด้อจ้ะเพราะว่านัดก็เพิ่งหายป่วยค่ะพี่น้องจ้าก็แต่ว่าก็ยังเป็นหวัดเนาะค่ะหวัดก็ยังยังอยู่เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะค่ะเป็นหวัดนี่เป็นหายากอีหลีค่ะพี่น้อง ว่าหายแล้วเสียงมีแล้ว แต่หวัดมันก็ยังน้ำมูกไหลเนาะค่ะพี่น้องจ้ามันก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวนัดมีเวลาเนาะค่ะมื้อใดนัดหยุดนัดก็จะทำคลิปตอบ Fc เนาะค่ะก็วันนี้มาเบิ่งของขวัญกันเลยค่ะว่านัดได้สามีนัดซื้อให้ก็
แรกก็อิหยังเนาะค่ะ
อ่า Miss Dior เนาะค่ะ Absolutely Blooming เนาะค่ะพี่น้องจ้า Miss Dior ค่ะ ประมาณนี้แพ็กเกจเขางามเนาะค่ะพี่น้องกล่องเขาสีชมพูอ่อนๆนะคะแพ็กเกจเขางามเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งข้างในแต่ว่าน่าจะจะบอกว่าขอบอกไปก่อนนะคะว่านัดใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นัดแบ่งใส่ขวดหน่อยอีกต่างหากเนาะค่ะเพราะว่านัดไปเฮ็ดงานนำนะกับแบ่งฉีดอยู่หม้องเฮ็ดงานนำแบ่งใส่แบบว่าขวดสองขวดประมาณนี้ค่ะ ออกไปข้างนอกนำนะคะไปเฮ็ดงานนำแบบว่าพกใส่กระเป๋านะคะพี่น้อง ซึ่งเพราะว่าขวดแบบเนี้ยนัดใส่สำหรับอยู่บ้านนัดก็จะแบ่งแยกใส่ขวดหน่อยไว้สำหรับไปเฮ็ดงานแน่แล้วก็ออกไปข้างนอกแน่สังสีนะคะพี่น้องจ้าพกใส่กระเป๋าไปสะดวกสบายค่ะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าขวดเขาก็น่าฮักดีค่ะ ขวดเขาเนี่ยจ้ะ นี่แหละค่ะ ขวดน่ารักดีค่ะ Miss Dior เนาะค่ะพี่น้องจ้าเห็นบ่ เนี่ยจ้ะสีน้ำน้ำเขาก็จะออกสีแบบชมพูชมพูเนี่ยค่ะ พี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ Miss Dior ฝาก็เฮ็ดเป็นโบเนาะค่ะงาม ถามมาหอมบ่หอมค่ะพี่น้องหอมคือดอกไม้อะค่ะ พี่น้องจ้าเนี่ยกลิ่นหอม แต่ว่าถ้าถามราคาพี่น้องจ้า ถามว่าแพงบ่ น่าจะบอกว่าแพงค่ะ เก้าสิบแปดปอนด์ค่ะพี่น้องจ้าขวดนี่ กล่องเขา ร้อยมิลค่ะ พี่น้องจ้าขวดนี้ร้อยมิล ร้อยมิลลิลิตรเก้าสิบแปดปอนด์ เก้าสิบแปดปอนด์ก็คูณเข้าไปมันบ่ฮู้ว่าบาทละเท่าใดแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นๆลงๆค่ะค่าเงินซุมื้อนี้ เอ่อมันบ่คงที่ค่ะ จ้ะ ก็ถ้าสมมุติว่าบาทละห้าสิบมันก็ถ้าร้อยร้อยปอนด์ก็จะประมาณห้าพันเกือบห้าพันบาทเนาะค่ะ แต่ว่าขวดนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสี่พัน สี่พันกว่าบาทเด้อค่ะพี่น้องจ้าประมาณนี้ มันก็แพงสำหรับนั้นเนาะค่ะเก้าสิบแปดปอนด์เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเกือบร้อยปอนด์แพงอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะ แต่ว่าแฟนเพิ่นอยากซื้อให้เนาะค่ะพี่น้องก็ บ่ปฏิเสธ <laughs> รับ <laughs> เนาะค่ะพี่น้องจ้าหอมดีค่ะ แล้วก็นัดเอาขวดของ Lancôme มาให้เบิ่งเพราะหยังเพราะว่า นัดปกตินัดสิใส่น้ำหอมของลันโคมเนาะค่ะอันนี้ห้าสิบมิลค่ะพี่น้องห้าสิบมิลของลันโคม เพราะว่า ถามว่ากลิ่นหอมบ่นัดมักของลันโคมแห้งค่ะพี่น้องจ้านัดใส่แต่ของลันโคมตลอดเบิดนักกะซังเบิดนักกะซัง นัดใส่มาหกขวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้าตอนนั้นนัดบอกให้ฟังว่านัดใส่มาห้าขวดแล้วอันนี้คือขวดที่หก มาที่นี่นัดใส่เบิดละพี่น้องเกลี้ยงตับเลยนี่เกลี้ยงเลยนัดใส่เบิดละ แต่ว่าความหอมก็ยังหอมนัดมักแห้งค่ะน้ำหอมกลิ่นนี่ของลันโคมเนาะค่ะถามว่า อันนี้ก็อันนี้อันไหนหอมกว่ากันนัดก็ยังมักของลันโคมเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้นัดก็มักคือกันค่ะพี่น้องจ้ามักทั้งสองค่ะพี่น้อง มักทั้งสองขวดค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าลันโคมน่าจะมักแห้งค่ะพี่น้องนั่นมักกลิ่นมันหอมดีค่ะพี่น้องนะใส่แบบว่าย่างไปสิบห้องก็ยังได้กลิ่นหอมดีๆอยู่ตัวนี้หอมอีหลีของลันโคมเนาะค่ะส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะพี่น้องเพราะว่านัดใส่ไปที่ทำงานเนาะค่ะนัดใส่แตะแตะใส่เสื้อแตะใส่ข้อมือเอาวาสลีนทาก่อนแล้วก็ฉีดน้ำหอมแตะใส่เพื่อความทนทานของกลิ่นน้ำหอมเนาะค่ะ เพื่อนก็เลยถามมาว่านัดเธอใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเหรอหอมจังวาสนะนัดก็เลยบอกไปว่านัดใส่ของเอ่อ Miss Dior เนาะค่ะเพื่อนฝรั่งนั่นแหละค่ะ เพื่อนก็เลยว่าหูเธอเล่นของแพงเลยเหรอวาสนะ อ่าทางบ้านนี้ก็เลยว่าฉันไม่ได้ซื้อเองแฟนฉันซื้อให้ก็เลยว่าจั่งซี้นะของขวัญเพิ่นก็ถามว่าอ่าถ้าได้หยังของขวัญคริสต์มาสก็เลยว่าแฟนซื้อน้ำหอมให้เนาะค่ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะค่ะมันก็หอมอยู่ค่ะหอมอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดแบบว่ามักกินหอมๆมันก็แล้วแต่ผู้มักเองล่ะค่ะพี่น้องจ๋าก็ลองไปหาอ่าซื้อมาใส่เบิ่งเด้อค่ะถ้าสำหรับคนที่มักเนาะค่ะถ้าเกิดว่าราคามันแพงไปก็เบิ่งขนาดห้าสิบมิลขนาดอันนี้ลดหลั่นกันมาเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามันสิมีขนาดมิลบ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะประมาณนี้ขวดเขาน่ารักดีค่ะมึงขวดเขาเนาะค่ะเป็นเสื้อแบบนี้เนาะค่ะ ก็น่าก็แกะเรียบร้อยแล้วเบิ่งแกะเรียบร้อยแล้วแกะออกจากของขวัญเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทันได้ใส่ได้หยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าของขวัญที่แฟน ให้มามันก็ อันนี้เป็นอ่า โอ้ เป็นเสื้อของเอ่อ The North Face เนาะค่ะพี่น้องจ๋า The North Face เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อกีฬาเสื้อวอร์มนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยมีหูดนำ นะคะสีนี่ จะออกคล้ายๆสีม่วงๆชมพูม่วงๆค่ะพี่น้องจ๋าประมาณนี้เนาะค่ะ นะคะ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้เห็นบ่ค่ะเดี๋ยวนัดยื่นให้เบิ่ง นะคะประมาณนี้เนาะค่ะของ The North Face เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้เนาะ เนื้อผ้าเขาดีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ข้างหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันมีโหดนำเนาะค่ะพี่น้องจ้า นะข้างหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถามว่านัดใส่ใส่อีหยังเนาะค่ะพี่น้องจ้าอันนี้มันใส่ เอ็กซ์ เอส เนาะค่ะแบบว่าหน่อยสุดเนาะค่ะ เพราะว่าแฟนนัดเพิ่นสั่งทางออนไลน์เนาะค่ะพี่น้องจ้าอ่าบ่ได้ไปซื้อเองในร้านเนาะค่ะบัดที่นี่ถ้าแม่นเพิ่นสั่งใส่แบบว่า M สิมันแบบสิใหญ่กว่านัดนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยสั่งใส่หน่อยมันก็พอดีนะนัดลองใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะมันก็พอดีจ้ะแต่ว่าหั้นแบบว่าได้ใส่เป็นจริงเป็นจังแค่ลองใส่ซื่อๆนะคะพี่น้องจ้า แล้วถามว่า The North Face เนี่ยค่ะเสื้อตัวเนี้ยราคาเท่าใดก็อยากเอาเรื่องคือกันตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าปอนด์ค่ะพี่น้องจ้านัดได้ใส่เนาะค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ ก็งามอยู่จ้ะพี่น้องนะผ้าเขาดีอยู่จ้ะ แล้วก็เพิ่นบ่ได้อ่าซื้อแค่เสื้อนะคะพี่น้องจ้าเพิ่นก็อ่า ซื้อกางเกงให้เป็นคู่กันแมทกันพอดีค่ะ กางเกงก็จะประมาณนี้ค่ะสีเดียวกันแมทกันนะคะพี่น้อง กางเกงก็ประมาณสี่สิบปอนด์ เสื้อเจ็ดสิบห้าปอนด์มันก็ สามพันบ่พี่น้อง น่าจะประมาณสามพันกว่าบาทเด้อค่ะเสื้อตัวนี้ แล้วกางเกงตัวนี้มันก็สี่สิบปอนด์ก็น่าจะ สองพันบาทแต่ว่าค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะค่ะก็น่าจะพัน พันเก้าประมาณนี้ขั้นพันแปดพันเก้าประมาณนี้นะคะกางเกงเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเสื้อแพงกว่ากางเกง คักเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง กางเกงเขาประมาณนี้ค่ะ นะคะใส่สุดวอร์มออกไปจ็อกกิ้งไปแล่นออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าอยู่ในบ้านใส่ได้ตลอดค่ะหน้าหนาวหน้าอันนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่น้องจ้า นะคะ The North Face กางเกงเขาก็งามดีค่ะสีชมพูชมพูออกจะได้ล่ะออกม่วงๆบ่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้า ขาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะกับบ่ยาวแฮงก็พอดีนักนะคะพี่น้อง ก็จะมีแค่แบรนด์เขามองนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้จ้ะ กางเกงใส่ เอ็กซ์ เอส คือกันค่ะพี่น้องจ้าก็งามดีค่ะพี่น้องจ้างามดีอยู่แต่ว่า มันก็อยากแพงเนาะค่ะนักก็เลยว่าซื้ออีหยังมาแพงแท้เพิ่นก็อยากให้นัดใส่แบบว่าดีๆเนาะค่ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ เลยสั่งมาให้นัดของขวัญเนาะค่ะของขวัญคริสต์มาส แล้วก็ อันต่อมาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวกันเด้อจ้า <coughs> แล้วก็อันต่อมาก็ เพิ่นก็ซื้ออันนี้ให้เนาะค่ะพี่น้องจ้า ไนกี้เนาะค่ะพี่น้อง รองเท้าไนกี้แล้วเฮามาเบิ่งกันข้างในว่าเป็นจั่งใด ไนกี้ก็ เนี่ยค่ะ สีเขางามบ่จ้ะงามบ่ นัดว่างามเลยจ้ะพี่น้องจ้านัดมีแล้วแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าของนัดมันสิเป็นสีดำเบิดเลยสีดำกับสีขาวเนาะค่ะสีดำเบิดเลยมองนี้นัดมีอยู่ที่นัดใส่ไปเฮ็ดงานหรือว่าใส่แบบอันนี้ ไปหุ่นไปพีเนาะค่ะมันมีสีดำบัดที่นี้แฟนก็เลยซื้อสีอื่นให้ก็เป็นสีชมพูมองนี้เนาะค่ะเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือทั้งข้าง ข้างหลังก็ประมาณนี้จ้ะ นะคะ อันนี้ข้างในเป็นพื้นสีม่วงจ้ะ นะคะอันนี้คู่เขาถามว่านัดใส่ใส่อีหยัง ถ้านัดสั่งนัดเคยใส่ใส่เบอร์สามด้วยค่ะแต่ว่ารองเท้าผ้าใบอ่ะบางคู่นะก็ใส่เบอร์สามมาได้เลยนัดใส่สามครึ่งแล้วก็เบอร์สี่ค่ะสามครึ่งกับเบอร์สี่นัดจะใส่ใส่นี่สองสองใส่เนาะค่ะพี่น้องจ้าประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่าใส่เบอร์สี่พอดีเลย เนี่ยค่ะถ้าเบอร์สามมันก็คับ เบอร์สามครึ่งก็ยังอยากคับได้แต่เราใส่ถุงเท้านำนะคะเบอร์สี่แล้วค่ะนี่รองเท้าตัวนี้เบอร์สี่นะคะ ก็ราคานะคะพี่น้องจ้าเดี๋ยวนะใส่เบิ่งราคา รองเท้า คู่นี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้าอู้ <laughs> น่าจะบอกราคากัน มันก็แพงเนาะค่ะพี่น้องจ้ารองเท้าตัวนี้บ่แม่นถูกๆแล้วค่ะ ไนกี้คู่นี้อยู่ในราคาเก้าสิบปอนด์นะคะพี่น้องจ้า นะคะ เก้าสิบปอนด์อยากแพงค่ะพี่น้องเกือบ ราคาเกือบซ้ำน้ำหอมค่ะน้ำหอมเก้าสิบแปดปอนด์ ผ้าใบ เก้าสิบปอนด์ค่ะพี่น้องอยากแพงอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องก็มักอยู่ก็งามอยู่แต่ว่าเราซื้อให้เนาะค่ะพี่น้องจ้ะก็บ่ปฏิเสธซื้อให้ก็เอา <laughs> ประมาณนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ว่า ไปให้นัดใส่ไปเมืองไทยหรือว่าใส่อยู่นี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วแต่นัดสิใส่เนาะค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าคู่เก่านัดก็ใส่สีดำประจำก็เลยเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างก็สีนี่สีเทาก็สีดำแล้วก็ขาดสีชมพูเนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีสีม่วงลูกเล่นม่วงนี้ มันก็งามดีค่ะนะจ๊ะ ข้างล่างต้องขออภัยเนาะค่ะพื้นข้างล่างเขาก็จะเป็นสีดำ แล้วก็สีขาวสีชมพูเนาะค่ะประมาณนี้พื้นล่างเขาเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะรองเท้า ส่วนเอ่อ อันต่อไปกับ เป็นเอ่อ ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า อันเครื่องไดผมแนวเป่าผมค่ะพี่น้อง เพราะว่าของนัดมันใส่จนสิพังแล้วนะพันได้เปลี่ยนใหม่อยู่แฟนแล้วก็สำรวจเนาะค่ะ <laughs> สำรวจของใส่ของนัดว่าเอออันใดสมควรแบบว่าสิซื้อให้ใหม่จังซี่นะค่ะพี่น้องเพิ่นจะบ่บอกนัดเด้อว่าจะเซอร์ไพรส์นัดอะนะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้แต่เงินเพิ่นบ่ซื้อของให้พอแต่มาฮอดมื้อซื้อให้หลายอย่างเลยแต่ว่านัดเอามาให้เบิ่งแค่นี้ก็พอเนาะค่ะก็อ่าเครื่องเป่าผมค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องเป่าผมค่ะเพราะว่าอันเก่านะใส่ใส่จนคุ้มใจแบบเกือบถึงสองปีค่ะพี่น้องบ่ทันได้เปลี่ยนใหม่อยู่จ้ะนัดใส่แบบว่าคุ้มเกินคุ้ม เอาจะว่าเครื่องแบบพังไปกับมือเลยจังซี้ค่ะนัดถึงสิซื้อใหม่แฟนเห็นสภาพแล้วมันเก่ามันเยินโพดเธอสิใส่ให้มันจนพังเลย สามีทนบ่ไหวที่เห็นแบบนั้น <laughs> เพิ่นก็เลยจัดอันใหม่ให้นัดเนาะค่ะพี่น้องจ้านั่นล่ะค่ะพี่น้องนัดก็ลืมเนาะค่ะพี่น้องจ้านัดเฮ็ดคลิปเสร็จแล้ว อันนี้มันอ่า นัดหยิบมาบ่เบิดค่ะพี่น้องจ๋านัดลืมบอกไปเพราะว่าแฟนนัดเพิ่นก็เบิ่งคลิปวิดีโอของนัดคือกันค่ะ เดี๋ยวเว้าบ่เบิดเดี๋ยวแฟนสิน้อยใจเนาะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็อืม มีอันนี้อีกนำค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยตัวนี้เขาเอิ้นหยังล่ะ True Wireless เนาะค่ะพี่น้องเนี่ยตัวเนี้ย ear plug นะคะพี่น้องจ๋าแบบว่า connect อ่า Bluetooth เนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้ Stream Stream Bus Hybrid Charge เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยตัวนี้งามคือกันค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะแฟนซื้อให้ของขวัญคริสต์มาสเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยแต่ว่านักก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะกล่องก็อยากยับเยินแน่แล้วก็มีคู่มือ มีคู่มือในนี้พร้อมจ้ะแล้วก็ตัวชาร์จเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋ามันจะมีสายมาให้ ไว้ชาร์จเนาะค่ะเนี่ยจ้ะตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตัว Mix เนาะค่ะพี่น้องจ๋า แม่นบ่บุเอิ้นถือกับบ่บ่ถือกับบ่จักค่ะพี่น้องตอนนี้อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่านักก็ชาร์จแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้ะ พอเปิดออกมา ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋านัดแบบว่า อ่าบอกบ่ทันเบิดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า โอ้เลยพอเอาเสียบเข้ามันก็จะ อ่า บอกด้วยอัตโนมัติเนาะค่ะว่า connected เนาะค่ะพี่น้องจ๋าว่า connect เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็แบบนี้นัดก็เอาไว้ใส่เวลานัดเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่น้องจ๋าเวลานัดตัดต่อคลิปวิดีโอ แบบว่าอ่านัดตัดต่อในห้องนั่งเล่นแล้วแฟนเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์เสียงดังประมาณนี้เนาะค่ะนัดก็เอาตัวนี้เลยเสียบอุดหูไปเลย แล้วก็นัดก็ตัดต่อได้สบายได้ยินเสียงนัดได้ยินเสียงเพลงในวิดีโอของนัดเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ ก็มันก็สะดวกอีกอย่างแล้วเวลาเฮานอนเสียเฮาฟังธรรมะ หรือว่าฟังเพลงหรือว่าฟังแบบว่า อ่ากฎแห่งแรงดึงดูดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะนัดมักฟังเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็บทสวดมนต์ประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็สามารถ connect กับอ่าบลูทูธเนาะค่ะพี่น้องมันก็สะดวกดีค่ะแบบนี้ ก็งามดีค่ะแบบเนี้ยพอแต่เฮาเลิกใส่ปุ๊บเฮาก็จะ เอาเขาใส่อ่าที่ชาร์จไว้นะคะพี่น้อง นะคะ พอแต่เฮาแบบว่าเซาใส่เฮาก็เก็บใส่ที่ชาร์จ แล้วก็ถ้าเฮาใส่ผิดข้างมันก็จะปิดบ่ลงบ่สนิทเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ถูกข้างมันก็จะปิดได้สนิทเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้มันก็จะ โชว์ตัวนี้โชว์บอกแล้วค่ะว่า จักเปอร์เซ็นต์เฮาใส่ไปจักเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้นัดเหลืออยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอ่าลูกชายนัดชาร์จให้เมื่อวานเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปแล้วเนาะค่ะเหลืออยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังใส่ได้อีก จนจนกว่ามันสิเบิดนะคะพี่น้องจนค่อยชาร์จใหม่เนาะค่ะ มันก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็จะกลับเมืองไทยนำก็ไว้ ฟังเพลงแล้วก็ดูหนังฟังเพลงในเครื่องบินเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามันก็สะดวกไปอีกแบบเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะทั้งหมดของขวัญกะ เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋าที่เอาเอาบ่ได้เอามาให้เบิ่งนั่นคือแบบว่านัดใส่ไปเรียบร้อยแล้วเป็นแบบว่าอ่าพวกโลชั่นพวกอิหยังเนาะค่ะพี่น้องต่างๆของสวยๆงามๆของจิ๊กๆจ๊อกๆประมาณนี้เนาะค่ะนัดบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เอามาให้เบิ่งแค่แค่นี้ก็พอเนาะค่ะจ้าพี่น้องจ๋านะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาที่อ่ายังแบบว่าติดตามชีวิตที่เรียบง่ายของนัดเนาะค่ะจั่งใดนะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ